โอเค ก็จะต้องขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนด้วยครับ ตอนนี้เราอยู่กับผมครับ ในวันนี้เราก็อยู่กับเกม Stick War legency กันอีกครั้ง ไม่รู้ว่าซี่ใครอุ๊บแต่ก็ช่างมาเถอะ ในวันนี้เราจะมาจัดการพวกมันกัน แล้วพวกมันแล้วใคร เออจริงแล้วพวกมันแล้วใครวะ ไม่ใช่คนรู้จักของเราซะหน่อย เฮ้ยได้ล่ะ โอ้ยแม่ย้อยมาเสะดาดาบมา เฮ้ยกระโดดฟัน
Attack! Defend the fort! Defend! Man the fort! Defend!
โอเคเหมือนว่าพวกมันจะถอยทัพไปแล้วนะ ก็แบบว่าอย่างนั้น โอเคเหมือนนักขุดเจาะของมาจาแทบจะไม่มีแล้วแหละ ก็ถือว่ารอดไปได้ เหมือนว่าไอ้พวกนั้นมันจะเป็นพวกที่แบบมหาเศรษฐีใส่ชุดเกราะเป็นทองอ่ะ ทองอ่ะ มันหนักไหมอ่ะ มันหนักหัวไหมอ่ะ เอ้ยจำได้สักพัก เอ้ยจำได้ซาสปาร์ตันอ่ะ เป็นพวกชอบไม่ชอบโดนหลัง คือจุดอ่อนที่หลังอ่ะ ประมาณนั้น เสกคนยักษ์มา เออ มันไม่มีคนขุดเหมืองมันเสกตัวละครได้ไงวะ เดี๋ยวก็สร้างมาเถอะ โอเคเราเล่นเป็นนักเวทไปก่อกวนมันน่าจะดีกว่า บายบายหนีก่อนจ้า อ้าว ไม่สู้เหรอ ไม่สู้ก็ทำได้แค่นี้แหละ ไม่สู้ก็ยอมแพ้ไปซะ ฮึบไล่เวทกำลังอยู่ อย่าหันหลังให้กับนักเวทนะทีหลังอ่ะ โหเสียดายตีไม่โดน และตอนนี้กองทัพเราก็พร้อมแล้ว เราสู้กับพวกมันได้สบายแล้วคราวนี้ เพราะกองทัพมันอ่ะแทบจะไม่มีงบประมาณเลย แต่ว่าว่ารวยไง ไม่เป็นไรเราจะเป็นชาวสปาร์ตันเราจะป้องกันให้เอง อีแก่ถ้าแกจะยิงอ่ะมายิงที่เราซะที่จะผ่านแล้วอีเมลเลย ไม่เป็นไรคนเยอะเราเก่งกว่าพวกมันก็แค่แข่งชุดทองกันเยอะเฉยๆอย่างนี้เราสู้สบายแน่นอน เนี่ยเห็นไหมเราสู้สบายมากมาก เดี๋ยวอีกสักพักเราก็น่าจะชนะแล้วมั้ง เออก็แค่รอเวลาอีกไม่นานนะแค่นั้นโอเค แล้วว่าเราจะชนะวะ เย่ชนะแล้วภารกิจ สำเร็จ โอเคอัพตัวอะไรต่อดี เออได้ขุดเหมืองแล้วกัน การยืนหยัดครั้งสุดท้าย การสู้รบครั้งสุดท้ายศัตรูทั้งหมดของคุณจะร่วมมือกันเพื่อปฏิรูปคุณ แล้วก็ทำการรัฐประหาร และยึดอำนาจเฮ้ยมันแปลกๆแล้วเฮ้ยยึดดินแดนไม่ใช่ยึดอำนาจของพวกเขาโอกาสเดียวของคุณคือการใช้เทคโนโลยีที่ขโมยมาทั้งหมด ไม่สิสะสมมา ไม่ใช่ขโมยเราไม่ใช่คนชั่วขนาดนั้น ใช้สารคดีเออบาบา ไม่เป็นไรใช้สเต็ปเดิมเราได้แหละดีสุดแล้ว โอ้ปฏิโทษ แทงแทง เออแทงไป ไม่มีตังค์แล้วอีเมย้อย เฮ้ยจะบุกมาเลยเหรอ
Man the fort.
ทำไมกองกำลังตัวมันมีน้อยจังเลยวะ เออจูคิงอ่ะจูคิง underscore ส่วนหลังจากนั้นเราก็เตรียมกองทัพไว้ต่อสู้ ทำไมพวกนี้มันกากจังเลยวะ นี่นี่ฝีมือเราโคตรกระจอก
Man the fort. Attack.
เออสเปียร์ตันกับมันกับสเปียร์ตันเราอ่ะเออใครจะเก่งกว่ากัน เออ เอออย่าคิดจะหนี เฮ้ยเฮ้ย
Defend.
อีแม่ย้อยมันเต็มอาวุธพร้อมเลยอีแม่ย้อย แต่เราก็พร้อมสู้อยู่แล้วอ่ะ ได้เวลาพกเครื่องห่อแล้ว ดีดอีสปาร์ตัน หลังจากนั้นก็หน
Man the fort.
ี
Defend.
เฮ้ยอย่าคิดจะมาสู้กับเรานะ เออ หนีไปก็จบจบเรื่องแล้ว เออสร้างเสร็จแล้วเป็นกองเวลาที่สำคัญมาก มั้ง เฮ้ยมันมีนักเวทแล้วแต่นักเวทเราเก่งกว่าแน่นอนเรามั่นใจนักเวทของพวกเรา เออเราสู้ได้อยู่แล้วเราไม่กลัว กลัวอะไรจริงๆนะ ถอยทัพก่อน เออไม่กลัวแค่ถอยทัพเฉยๆไปตั้งหลัก บุกต่อได้ แล้วมีนักเวทตั้งเยอะตั้งแยะแม่มเอางบประมาณจากที่ไหนอะภาษีประชาชนแม่มเยอะชิบหาย ประเทศแม่มรวยกว่ากูอีก มาใช้ภาษีประชาชนจากประเทศอะไรวะ มันไม่เคยมีประเทศไหนที่ใช้ภาษีประชาชนได้สิ้นเปลืองขนาดนี้มาก่อน แล้วนักเวทเราอยู่ที่ไหนวะ น้ำเดินไปตายโง่ๆอ่ะนักเวทเราอ่ะ โอเคก็จะต้องกราบสวัสดีคุณผู้ชม อันนี้ก็น่าจะเป็นด่านสุดท้ายแล้วล่ะมั้ง โอเคในขณะนี้มันสร้างเลยน่าจะไม่ทันแหละ มั้ง มันสร้างเร็วชิบหายเลยอีเมย้อย กระโดดฟัน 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 กระโดดฟันสิเว้ย เจ้าโง่ แล้วก็จะกระโดดฟันได้ แม่งกระโดดฟันเรียบร้อยแล้วอะ มันขี้โกงนี่ล่ะกระโดดฟัน ตูกระโดดฟันไม่เป็นอะ
Man the fort.
ทำไมทำไม ทำไมกระโดดฟันไม่ได้วะ บะหรือเปล่าเนี่ย ไม่เข้าใจเลยจริงๆทำไมต้องกระโดดฟันไม่ได้ด้วย ขาเราใกล้จะแตะแล้ว ขี้โกงอ่ะ ทำยังไงถึงจะกระโดดฟันได้คล่องๆอ่ะ แล้วก็ทำได้เลยนะ กระโดดฟันอ่ะ แล้วแถมพวกมันก็มี skin ด้วยขี้โกงชิบหายเลย
Defend.
เออบุกไปบุกไป เน้นจำนวนแม่ม
Defend.
เห็นไหมมันไม่กล้าแล้วมันไม่กล้ายืนหยัดต่อสู้กับเราแล้ว กระโจก สอนเรากระโดดฟันหน่อยทีหลังอ่ะ
Defend.
เขาบอกว่ากระโดดฟันอ่ะจะต้องกระโดดแบบนี้ เนี่ยกระโดดแบบนี้ ทำไมแบบพอแบบนี้กระโดดฟันได้รัวๆขี้โกงอ่ะเพราะตอนนั้นจริงแม่งกระโดดฟันไม่ได้อ่ะ เฮ้ยไม่เข้าใจอ่ะ เจียงวัน ไปให้นธนูไปยิงมันพวกมันเล่นนิดหน่อยก็เถอะ มาซื้อ มาซื้อ ยิงพวกมันเล่นๆ ทำไมยิงไม่โดนวะ เออก็จะยิงโดน ทำไมมันไม่เหมือนกับที่เขาสอนเล่นอ่ะกระโดดฟันก็ยากอ่ะ ทำยังไงถึงจะกระโดดฟันได้คล่องๆอ่ะแล้วท้ายๆที่เราก็อันนั้นได้ ไอ้แม่ย้อยมาบุเราเร็วชิบหายเลยขี้โกง เพราะแบบนี้ก็บุกมาบุเร็วเนาะ แม่มขี้โกงใช้ skill ไฟด้วยทำไมไม่ใช้ skill อย่างอื่นวะ เน้นจำนวนแม่ม เน้นจำนวนเน้นจำนวน จำนวนต้องดีกว่าคุณภาพอยู่แล้ว
Defend.
เฮ้ยเรายังไม่พร้อม กับฐานก่อน
Man the fort. Defend.
โอเคตอนนี้พร้อมบุหรือยังน่าจะไม่ มั้ง <coughs> โอเคเหมือนเราน่าจะพร้อมแล้วหลักมั้ง บุเลย
Attack.
บุเลยเราไม่กลัวอยู่แล้ว โอเคได้เวลาทำลายรูปปั้นแล้ว เดี๋ยวเราจะเป็นชาวสปาร์ตันเอง แล้วเราจะป้องกันธนู อีแม่ย้อย ตัวห่านตะไบไว้ไม่ขูดไปมะนาวอะไรตั้งเยอะแยะ สู้ให้ได้นะพวกพ้อง สู้ให้ได้เราจะยืนหยัดเพื่อเอกราช โอเคเหมือนเราจะสู้ได้แล้วนะ ฮะอะไรอ่ะ รูปปั้นมาแตะเราแล้วไงเฮ้ย เฮ้ยมีตัวอะไรอยู่ในรูปปั้นตั้งเยอะตั้งแยะเลย ขี้โกงนี่หว่า แบบเล่นขี้โกงอย่างนี้เราไม่ชอบ หมายความว่าอะไรวะ เฮ้ย กูไม่กินปลาละปลาหอกไปพูดได้ไงวะ ทุกคนถอยทับก่อน บุกเลยก็ได้อีเมย้อย เฮ้ยแกน่ะฉันไม่กินปลาร้า เย่ damage ง่อยใช่ไหม เฮ้ยตัวที่มีห่ออ่ะ เออ ปลาห่อไป ตัวที่มีห่ออีกอันหนึ่ง ปลาห่อไป ไม่ยอมปลา ถอยทับก่อน ปลาห่อไปเออสู้ไหวแล้วสบายสบายยิ่งง่ายกว่าจอบอะ แค่ปลาห่อไปหลายครั้งก็สู้ไหวแล้ววายวายตะตุ่งตวงวายวาย เฮ้ย ป่านี้ยังสู้พวกมันไม่ได้อีเมย้อย จะต้องกะแค่ไหนวะ ปลาเหาะสิเว้ยปลาเหาะ พวกกระจอกลูกน้องกระจอกว่ะ ทำไมกูต้องเกิดมามีลูกน้องกระจอกขนาดนี้ด้วยวะ แม่เลือดเหลือตั้งนิดเดียวจะแพ้แค่นี้นะลูกน้องกระจอก ทำไมกูก็เกิดมามีลูกน้องกระจอกด้วยวะ อุตส่าห์เริ่มมาสวยแท้ๆลูกน้องกระจอกว่ะไอ้ ลูก อยากด่าลูกลูกน้องอ่ะทำไมมันกระจอกอย่างนี้แล้วเคี่ยหอกก็ไม่ยอมเคี่ยหอก เฮ้ย เออ แม่มกูไม่ได้ ทำไม damage แม่มง่อยจังเลยวะ เฮ้ยกระโดด ไม่เข้าใจเลยจริงๆทำไมตัวก็เกิดมามีลูกน้องกระจอกด้วย นอกจากกระจอกไม่พอแล้วโง่อีกด้วย ไม่ยอมปาหอกดีๆอ่ะ เฮ้ยนะเวทช่วยหน่อย ไล่เวทสิเว้ยไม่ใช่มัวแต่เสพหมอน
เฮ้ยไอ้พวกลูกน้องเวรหวังว่าครั้งนี้เราจะไม่เกิดเป็นควายนะ ไม่ใช่พวกแกนั่นแหละควาย จะสั่งมาต่อหมอได้ไม่ใช่มีแค่ตูปลาหอกคนเดียว หรือปลาหอกไม่เป็น ถ้างั้นก็ไปอยู่ที่บ้านพักคนชราแล้วกัน
ถ้าแม้แต่สปาร์ตันยังปาหอกไม่เป็นอ่ะ พวกแกเกิดมาเป็นคนหรือว่าเกิดมาเป็น ตาที่แล้วแล้วควรจะชนะตั้งแต่แรกวะ หัวร้อน โอเคเสกคนยักษ์มาสักตัวหนึ่งมันก็เสกเหมือนกัน ถ้างั้นก็สู้เลย เฮ้ยเขาเก็บขาสปาร์ตันใจกว้างหอกไว้ตัวหนึ่ง เหมือนว่าคดีเราจะชนะนะ บอกว่าคนน่าจะไม่เจอพวกลูกน้องควาย ลูกน้องขยะ ฟังปากผมดีๆนะลูกน้องขยะ โอเคคนยะกลับมาแล้วไม่มีความสุขเลย แล้วจาก part ที่แล้วเรา เรามีโอกาสชนะได้แต่เราไม่ชนะเนี่ยนะ ทุกปลาโหไป ปลาเหาะสิเว้ยไม่ใช่ ไม่ใช่ใครเหาะ ปลาเหาะ ปลาเหาะ อืมปลาเหาะฟังภาษามนุษย์ไม่รู้เรื่องเหรอ สมแล้วที่เป็นได้แค่ขยะ ลูกน้องขยะ คือปลาเหาะ โอเคเคี่ยงหออีกรอบ ชุดเคี่ยงหอก ถ้าแพ้ครั้งนี้ตูจะโหลดโปรมาเล่น โอ้ยลืมอัดคลิป คือเมื่อกี้ผมว่าสะจบไว้ นึกสะจบคือ มันก็จะมีซาซาเบียต้าที่เดินมาจากที่ไหนก็ไม่รู้อะ แล้วถูกยักษ์จับ ซึ่งพอยักษ์จับเสร็จปุ๊บก็ซาซาเบียตันก็อันดับแรกเราจะต้องกดแท็บหรือในโทรศัพท์ก็จะต้องกดที่หน้าจอ พอกดที่หน้าจอเสร็จปุ๊บซาซาเบียตันก็ขว้างหอกแล้วยักษ์ก็ตาย พอยักษ์ตายเสร็จปุ๊บ มันก็จะมีฉากจบที่มีพระราชาองค์หนึ่ง แล้วก็บอกความยักษ์ที่เราเล่น แล้วมีคนเป่าปี่แค่นั้นแหละ บ๊ายบาย